Episode ต่อไปที่จะสอนนะครับ ฟังนะครับ
Coin.
อีกครั้งครับ
Coin.
ชัดเจนไหมครับ พูดตามครับ
Coin.
Coin.
Again, please.
Coin.
พูดอย่าพูดพร้อมเขาสิครับ
Coin.
Coin.
อีกครั้งครับ One more time.
Coin.
Coin. Coin.
Repeat after me. Coin.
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 ออกให้มันชัดๆเลย Coin.
Coin.
Yes, okay.
แล้วก็มีคำว่า in เบาๆอยู่ในใจ
เห็นถูกต้อง เพราะมันไม่ออกเสียง มันไม่ stress เสียง
Coin.
in ถ้ามัน
Coin.
stress เป็น coin coin ซึ่งมันไม่ ได้มันไม่เพราะว่าตามหลักการเขียนแล้วต้องบังคับตาม
Coin in coin coin coin.
dict ใช่ไหมครับ dict คือถูกต้อง dict คือตัวแม่คือ master key แล้วกลับไปตรงนั้นได้ ผันเป็นภาษาไทยก็จริง แต่พอกลับมาเป็นให้ที่ผันเป็นภาษาไทยให้รู้ว่าภาษาแม่คืออะไรประมาณนี้ แล้วเค้กจะสะกดได้เอง แล้วช่วยตัวเองได้ตลอดเลย แล้วไม่จำเป็นที่ต้องให้พี่สอนด้วยต่อไป แล้วต่อไปพอรู้ครบประมาณสัก50ประมาณไม่น่าจะถึง 50 ตัวสระเดี๋ยวมันจะมีผสมเรื่อยๆ แต่ว่าไม่เยอะครับ ไม่เยอะมาก แล้วมันทำให้เราอ่านได้ทุกตัวเลย เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย stress ถูกที่ได้ยังไง คุณก็ดูสิครับว่าไปตัว accent ไปอยู่ที่พยางค์ที่เท่าไหร่ อย่างอันเนี้ย accent อยู่ที่พยางค์ที่ใดพยางค์ที่หนึ่งมันก็รวบเสียงไปเลยว่าเป็น coin มันไม่ใช่มา coin in ถ้าเป็นพยางค์ที่สองเป็น coin in ถูกไหมครับ
อืม
แต่นี่เป็นบังคับเสียงเฮ้ยพี่หนุ่มเหมือนเค้กหาไม่เจอ พี่หนุ่มมันไม่มีพอเค้กไปบัวมันเป็นสองพยางค์แล้วเหมือนมันอยู่ไหนปรากฏมาอยู่ที่พยางค์แรก
อืม
มันไม่ได้ซ่อนครับ คุณจะมองไม่เห็น ก็เป็นมันบังคับเป็น coin coin บังคับเองเลย เห็นไหมครับ เป็น coin ซึ่งมันคือ coin in แต่เราไม่ได้ออก coin in นี่ มันบังคับให้เสียงเป็นพยางค์แรกนี่ มันก็ต้องเป็น coin แล้วคุณอย่าลืม in สิ มันก็บังคับเข้าไป
Comedy
ลองนี้ลองนี้คุณดูอ่านสิครับ
ดูอันเมื่อกี้ comedy
ยังไม่ถูกครับ เพราะว่าไม้หันอากาศของคุณยังไม่ชัด
เคาะ เค
นี่ใช่ไม้หันอากาศไหมครับ
เออเค
นี่ไม้หันอากาศไหมครับ
อันนี้คือตัวอออ
ตัวออกใช่ไม่ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้อง K ออกครับคุณอ่านเลยครับ คุณเริ่มอ่านได้แล้ว
อันนี้เออเคาะเมเป็นเคาะเม
comma ครับคุณ comma ครับคุณไม่ comma
คำนี้
ถูกต้อง
เคาะเม ดิ
และ
comedy
stress คำไหนครับ
เค comedy
เกือบถูกครับ อีกสักอีกประมาณ 10%ครับ
comedy
ถูกต้อง comedy ออกดีไปเลย ไม่ต้องมา stop ที่ดี
Comedy
ให้มันลงธรรมชาติ ใช่ แต่ไม่ stress มัน
comedy
แค่ไม่ stress มัน comedy
Comedy
comedy สระออกครับ com com พูดตามครับ com
Com
m
m
d
d
com
com m
m d stress บังคับครับ comedy
อ๋อ comedy
ถูกต้องคุณก็เคลียร์
Comedy
คุณแยกคำได้แล้ว ถ้าคุณแยกคำปุ๊บ
Comedy
คุณแยกพยางค์ปุ๊บคุณได้ โอเค That's it for today. Thank you for joining my class just for fun.
Thank you ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะมี next episode อีกเริ่มดูเป็น quick learner นะ เรียนรู้เร็วมากเค้ก
Speak English.
Oh, <laughs> right. Today's first time that we have taught Kate phonetical, we call it phonetic description, phonetical symbol described in dictionary.
ลบจอนด้วย ลบจอนด้วย
Say hello. Oh, hello, John. Are you there? Okay, <laughs> sorry. We have just taught Kate We've studied in what phonetical class, phonetic class together. So
อืม
Kate is finding it difficult to understand the phonetical alphabets, phonetical symbols.
Sure.
So I know that if you're not what major in English and you've not taught English like deeply in England, you may not be able to read it properly, but you can understand how to read all the properly spelled words correctly. But she has learned how to say the phonetical symbol. So because we are taught that we can't depend on the way it spells, on the way the word spells, but we have to depend on the way the word sounds, right? So if the word's pronounced and it sounds exactly like this, we have to follow this. So Oxford Basic English Dictionary is one of the dictionaries that you like to our professor is using it for us to practice at home. So I spend my time to come and help her, teach her how to pronounce properly. I'm sure she'll get that soon, so she's a quick learner. ก็บอกว่า
บ๊ายบาย
เราเป็น
บ๊ายบายอาจา
ใช่ bye.
รย์
<laughs>